สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour ก็พาเพื่อนๆมา ชมสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชุมพร ก็คือเป็น จุดชมวิวนะครับที่ เรียกว่าจุดชมวิวเขามัทรีซึ่งอยู่ด้านบนเขามัทรีตรงนี้นะครับ ก็ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น บ้านเรือนของน่าจะเป็น เทศบาลตำบลปากน้ำ นะครับเพื่อนๆถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นปากน้ำเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีปากน้ำเห็นไหมฮะที่ มีปากน้ำเป็นแม่น้ำเป็นปากน้ำเข้ามา ในยังเทศบาลตรงนี้ ก็น่าจะเป็นที่มาของชื่อเทศบาล ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองชุมพรครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวช่องจะพาเพื่อนเดินสำรวจอีกสัก แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะเดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆครับเพื่อนๆนะเนี่ยวันนี้ช่อง adiyaontour ก็ มีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับเป็น ครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาที่จุดชมวิวตรงนี้นะครับ ก็ สวยงามครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ นั่งมอไซค์ขึ้นมา ก็ เล่นเอา ขาสั่นเหมือนกันครับเพราะว่าต้องปีนเขาขึ้นมานะเพื่อนๆนะแต่พอขึ้นมาก็หายเหนื่อยเลยครับ เพราะมันสวย สวยมากๆครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านบนที่เพื่อนๆเห็นตรงโน้นนะครับ จะเป็น อ่าว นะฮะเป็นอ่าวทะเลที่แบบ น้ำทะเลสีฟ้าครามสวยมากครับ เราอาจจะซูมกล้องไม่ได้ครับเพื่อนๆฮะ ตรงด้านโน้นครับ ส่วนใหญ่ด้านบนก็จะเป็น สถานที่จุดเช็คอิน ตรงที่ต่างๆครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะบริเวณตรงนี้ก็ ทางซีกนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินไว้ถ่ายรูปไว้ เช็คอินเวลามาเที่ยวครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินก็เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ ก็เป็นเขามัทรีครับเพื่อนๆ เราก็คงจะเดินอีกสักพักหนึ่งเราก็คงจะกลับแล้วครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เขามัดซีจุด ชมวิวที่สวยงามของปากน้ำชุมพรครับ เดี๋ยวอีกสัก1 นาที2 นาทีนะครับ เราจะพาเพื่อนลงไปยังด้านล่าง โดยพี่พินิจจะเป็นคนพาไปครับเนี่ย ทักทายกล้องนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่พินิจจะพาลงไปเขาครับอีกแป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยเป็นช่วงท้ายๆของคลิปครับเพื่อนๆนะที่เราจะ มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านครับสำหรับ การติดตามรับชมช่องของเราครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาไกลครับมาถึงที่จังหวัดชุมพรครับ ก็เป็นทริปที่ ประทับใจแล้วก็มีความสุขครับที่ได้มาเที่ยวที่จังหวัดชุมพรนะถ้าเพื่อนๆผ่านมา แถวชุมพรนะครับ แถวปากน้ำก็ แนะนำให้ขึ้นมาเที่ยวที่ตรงนี้นะครับ ที่จุดชมวิวตรงนี้ เขามัดซีครับ ก็ด้านบนนี้จะบอกว่ามันสวยงามมากๆเพื่อนๆครับ เอาละครับก็คงได้เวลาที่เราจะเดินทางลงจากเขามัดซีจุดชมวิวตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลงไปยังด้านล่างนะครับ ก็ สำหรับ ถนนจะชันขนาดไหนเพื่อนๆลองติดตามนะครับ เอาละครับ ก็พร้อมที่จะลงไปข้างล่างเนี่ยฮะ พี่นิดก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่พร้อมแล้วครับผม
พร้อมแล้วครับเนี่ยฮะ
อ่า
เนี่ยจุดชมวิวเขามัดซีตรงนี้ครับเพื่อนๆนะ ด้านล่างก็จะชันมากๆ แต่วันนี้เราก็ สบายใจหายห่วงครับ เพราะว่ามีพี่พินิจเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ให้
สูงกว่าน้ำทะเลประมาณ100 เมตรอะ
อ๋อ100 เมตรใช่ไหมครับสูงจากระดับน้ำทะเลอ๋อครับ
ใช่ เออ ความสูงของภูเขาอะ
ครับ ระดับความสูงนะครับ ประมาณ100 เมตรครับ ก็ถือว่าสูงนะสูงนะครับพี่100 เมตร
มาชั้นที่สอง นี่สอง
อ่า เพิ่งลงมาชั้นแรกนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองดูแผนกล้องให้เพื่อนดูเนี่ยยังชันลงไปข้างล่าง นะฮะ
โอ้อื้อเลย อื้อเลย ฉันไม่ฉันเลยเปียโนเอา
อีกนี่ชั้น2ครับ ลงมาถึงชั้น2นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆครับตอนนี้เรากำลังเดินทางลงเขามัทรีครับ เนี่ย ชั้นที่3ที่เราจะลงไปครับ ตรงนี้น่าจะเป็นภัตตาคารหรือเปล่าครับ
ภัตตาคาร
เป็นภัตตาคารกำลังสร้างขึ้นเพื่อรองรับ นักท่องเที่ยวนะฮะ
ดูส่งมาแล้วไหม
มีรถ
พวกคน
มาเที่ยวด้วย เนี่ยฮะ
เขามีมาเที่ยว
ครับ บริเวณที่เราเห็นขวามือตรงนี้เขาจะ
บูรณะทำใหม่
ทำใหม่
เจาะหน้าผาให้เส้น
เจาะหน้าผาทำกัน ดินสไลด์นะ
สไลด์
กันภูเขาสไลด์ใช่ไหมครับ
ใช่การภูเขาสไลด์เพราะหน้าฝนมันจะสไลด์
อ๋อครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับเพื่อนๆครับเรายังลงไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยฮะยังเห็นไหม วันนี้นักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันทำงาน วันทำงานครับเรามาวันนี้วันที่14นะครับวันที่14วันอังคารมิถุนาเดือนมิถุนายนปี65ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็คนน่าจะเยอะนะครับ
เยอะ
อ๋อเยอะมากครับเนี่ยครับเพื่อนๆครับด้านล่างครับลงมาถึง ด้านล่างแล้วครับเนี่ยฮะ
ทะเลทะเล
ทะเลชุมพร เขาเรียกอ่าวชุมพรหรือเปล่าครับ
เรียกอ่าวปากน้ำชุมพร
เรียกปากน้ำชุมพรปากอ่าว อ๋อตรงนี้มีการสร้าง
เขื่อนกั้น
เขื่อนกั้นน้ำ
คลื่น
กั้นคลื่นกั้นสึนามิด้วยอ๋อครับ
คลื่นพัด กั้นแรงซัดของลม
พี่ขอเก็บคลิปตรงนี้ให้
ได้
จอด เดินเดี๋ยว จะขอให้พี่นิด ชื่อจอดแป๊บนึงเราจะปิดคลิปตรงนี้นะครับ เอาละครับก็คงจะเป็นช่วงคลิปสุดท้าย ของเขามัทรีครับเมื่อกี้เรา ขึ้นไปยังจุดชมวิวทางด้านบนนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้เราก็ลงมาฮะพี่พินิจลงมาส่ง เราก็จะมาปิดคลิปตรงนี้ครับ แล้วเราจะลองเดินเข้าไปด้านในตรงนี้ครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ฮะตรง จุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งครับ เนี่ยฮะ ช่อง adiyaontour ครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลชุมพรครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ลงมาจากเขามัทรีจุดชมวิวที่สวยงามของ ปากน้ำชุมพรครับ ตอนนี้เราลงมาถึงด้านล่างแล้วครับเมื่อกี้เรานั่งมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้านบนนะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับมีลมทะเลพัดมาเย็นสบายนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวแพนกล้องให้เพื่อนดูครับ ด้านล่างก็จะมีการสร้างกำแพงครับ เนี่ยตอนนี้กำลังสร้างกำแพงกันคลื่นอยู่ก็จะได้ยินเสียง เจ้าหน้าที่พนักงานเขาเจาะซีเมนต์เจาะหินอะไรอยู่เนี่ยฮะ เนี่ยครับ ก็คงจะเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของคลิปวันนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปยังไงช่อง adiyaontour ก็ยังขอฝาก ติดตามยังไงช่วยฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้เราลากันที่ ด้านล่างตรงทะเลชุมพรตรงเขามัทรีตรงนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย